โอ้ยังมีอีกนะ
โดนแล้ว
ยังกล้าอีกนะอยู่ต่อหน้ากูนะเนี่ยนะ
เฮ้ยอาลีนี่ว่าอยากเห็นกระโถนให้อาลี
ยังกล้า
อาลีเอากระโถนให้อาลีหน่อยดิ
ให้เราเข้าใจว่าปีชงเนี่ยมันเป็นปีที่ปรุงแต่งขึ้นมามันไม่ได้เป็นปีจริง
พี่สาสวัสดีค่ะพี่สา
กายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตในเวลาใดก็ตามเวลานั้นขึ้นชื่อว่าฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีแก่บุคคลนั้นแล้ว
นี่จะมีอีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายช็อตนะ ภาพชัดไหม
แต่ในขณะใดก็ตามที่เราทำกายวาจาใจทุจริต
พี่บีไม่ได้ตั้งขากล้องเลย โอ้ตั้งไม่ได้เลยใช่ไหมพี่ยืนอยู่ข้างนอกนะ
นั่นแหละในเวลานั้นนั่นแหละมันจะเป็นเวลาแห่งการเจ็บปวดทุรนทุรายร้องไห้น้ำตาไหลชักดิ้นชักงอตีอกชกตัวจากการกระทำทางกายวาจาใจทุจริตของตนมีแต่ความอัปมงคลมีแต่ความเสื่อมลาภเสื่อมยศ
ถ้าตั้งขากล้องนี่ไม่เห็นไม่นี่นะนี่เขาชนแขนพี่ดิ ชนแขนกันตลอดเนาะยืนเบียดกันนะคะ ก็เลยไม่ไหวเนาะ
มีแต่การเสื่อมชื่อเสียงเงินทองลาภสักการะเพราะอะไรก็ตัวเองประพฤติกายวาจาใจทุจริตด้วยตัวเองก็ต้องรับผลจากการกระทำด้วยตัวเอง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ ถ่ายเบื้องหลังให้ดูนะคะว่าพี่อยู่อยู่ลักษณะ
สุดท้ายแล้วถ้าเราทำสิ่งใดเราต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำในสิ่งนั้นเสมอ เราไม่ทำต้องรับผลนะไม่ต้องรับผลดังนั้นเราต้องกลัวในการกระทำของตัวเองไม่ใช่กลัวในโชคชะตา
ตั้งไม่ได้นะคะเพราะว่าคนเยอะนะ คนเยอะแล้วก็เบียดกันนะ
ไม่ใช่กลัวในปีชงไม่ใช่กลัวในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่กลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่สิ่งที่ควรกลัวที่สุดคือความเลวความชั่วจากกายวาจาและใจของสันดานของตัวเองนั่นแหละคือสิ่งที่ควรกลัว
รู้สึกว่ากล้องไม่ค่อยชัดเนาะ
แต่ปัจจุบันเราไปกลัวอะไรเราไปกลัวว่าลัคนาราศีนี้ปีนี้ดาวนั้นจะชนดาวนี้จะพุ่งชนดาวนี้จะเข้าดาวนี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ธุรกิจล่มจมไม่มีเงินมีทองเป็นหนี้เป็นสิน คำถามคือเราลืมไปหรือเปล่าว่าเราเป็นหนี้เป็นสินเพราะสันดานตัวเองหรือเปล่าเป็นเพราะสันดานตัวเองไปกู้หนี้ยืมสินมาโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์คนอื่นจนไม่รู้จักประมาณในการใช้จ่ายจนนำมาซึ่งการเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองเพราะตัณหาคือความอยากของตัวเองนำมาซึ่งความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ไปเอาสิ่งนั้นมาเป็นของเราจึงเกิดความทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจในปัจจุบัน
อยู่ไหนคะเซ็นทรัลพระรามสองนะคะ มาได้เด้อใครอยู่ใกล้มาเซ็นทรัลพระรามสองนะคะ ป้าเต่าป้าเต่าขอบคุณค่ะ
ทุกข์ไหมทุกข์ ทุกวันนี้ไม่มีใครไม่มีความทุกข์นะ เนี่ยก่อนอาจารย์มาถึงเนี่ย มีลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่ง ก่อนหน้าเนี่ยเกลียดอาจารย์มากเลยนะด่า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 อาจารย์วันหนึ่งเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งก็ยังด่าอาจารย์อยู่นะ ไม่ใช่ว่าเป็นมะเร็งเพราะอาจารย์นะไม่ใช่ว่าเพราะมันด่าอาจารย์ไม่เกี่ยวนะมันเป็นมะเร็งมาก่อนแล้วแต่มันเพิ่งตรวจเจอ มันเป็นมะเร็ง วันหนึ่งเนี่ย มันตัดสินใจเข้ามาอยากจะมาฟังธรรมมันก็มาอีตัวเมียมันเนี่ยก็เกลียดอาจารย์มากด่าอาจารย์ทุกวัน
จากเอฟซีเปิดอะไรนี่
พอวันหนึ่งเนี่ยเข้ามาฟังธรรมอาจารย์ก็สอนให้มันเตรียมตัวรอคอยการตายเพราะมันป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว
ข้าวป้าเต่าจากคุณปูนะกระทงจากข้าวฮ่องกงนะคะ
ระยะแพร่กระจาย แต่วันนั้นที่มันมาหาอาจารย์หน้าตามันยังสดใสดีอยู่นะไม่ได้สู้โทรมสู้สู้เสียวอะไรไม่ได้ยังปกติดีอยู่ก็ตั้งใจฟังธรรมยังเดินเหินได้ตามปกติ
จาก สานะคะ อ่านเป็นไทยก็ขอโทษนะคะฟังอาจารย์นะ
ฟังธรรมเพื่อรอคอยการตาย วันนั้นอาจารย์อธิบายอนิจจังทุกขังอนัตตาการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไป
เวลามี คนชนเนาะมันจะขยับนะคะมันจะขยับแล้วมันก็จะ
ให้มันฟัง
ไหวเนาะ
มันก็ตั้งใจฟังอย่างดีมากเลย
ยายก็อยู่พระรามสองก็นี่แหละที่
แล้วมันก็เข้าใจ
ที พี่สอบถามพี่อ้ายว่ามาไหมนะ
วันที่มันก่อนมาเนี่ยมันร้องไห้เป็นประจำเพราะมันรู้ว่ามันจะตาย
คืนนี้ที่พี่ถามที่พี่ถามน้อง
แต่นับจากวันที่มันมาหาอาจารย์มันก็ยังร้องไห้เหมือนเดิม
น้องชบานะว่าพี่อ้ายจะมาไหม
เออไม่ได้หายแต่ร้องไห้เพราะดีใจว่า
พี่อ้ายเข้าใจแต่ว่าชบาอ่านไม่เข้าใจนะ
มันเข้าใจหลักธรรมแล้วก่อนตายในครั้งนี้ก่อนที่มันจะตายครั้งนี้มันเข้าใจหลักธรรมคำสอนพระเจ้าเรียบร้อยแล้วแล้ววันนั้นเมียมันที่นั่งฟังอยู่ด้วยที่มันโกรธมันเกลียดมันอาฆาตพยาบาทบ้านและอาจารย์วันนั้นมาได้ยินได้ฟังธรรมที่อาจารย์แสดงต่อหน้าผัวมัน มันก็เข้าใจธรรมะวันนั้นแล้วมันก็ฝากชีวิตไว้กับอาจารย์ให้สอนธรรมะกับมันต่อไป วันนั้นมันกลับตัวกลับใจจากด่าอาจารย์ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ในวันนั้นเลยนับจากวันนั้นที่มันได้ยินได้ฟังธรรมะของพระเจ้า
เต่าจากพี่ดีนะคะ
ก่อนมาเนี่ยอาจารย์ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเพราะรับรู้ว่าเขาทรุดลงมากแล้วปัจจุบันเนี่ยเดินเหินไม่ไหวแล้ว นอนแล้วก็ซ่าร่างกายจะก็จับแขนเหลือแต่กระดูกหนังก็เหี่ยวย่น ไม่เหลือความเป็นคนปกติแล้วถ้านอนหลับเนี่ยไม่ต่างจากคนตายเลยซากศพท้องก็บวมอืดขึ้นมาเท้าก็บวมอืดขึ้นมา มันเหมือนคนตายสักพักแล้วอ่ะสภาพมันเป็นซากศพไปเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็สอนให้เขาพิจารณาธรรมรอคอยการตายถามว่าปัจจุบันยังกลัวต่อความตายอยู่ไหมเขาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ผมไม่กลัวความตายแล้วทุกวันเนี้ยผมพิจารณาความตายเป็นอารมณ์ว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะตื่นขึ้นมาตอนเช้าไหม
ขอบคุณน้องเฮงค่ะขอบคุณน้องเฮงนะคะ
ถ้าตื่นขึ้นมาโอ้วันนี้กูยังชนะความตายได้อยู่ แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่มีวันเอาชนะต่อความตายหรือพญามัจจุราชในชีวิตนี้เขาได้เพราะเขากำลังนอนรอความตายว่าเมื่อไหร่พญามัจจุราชจะมาเอาชีวิตเขาไป เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเขาพูดกับอาจารย์อาจารย์บอกเออนี่ดีสิไม่กลัวตายอย่างนี้สิใช้ได้นอนรอคอยการตายนี่เรียกว่าเป็นการตายที่สมบูรณ์แบบที่สุดไม่มีการกลัวเกรงต่อความตายอีกต่อไปนี่เรียกว่าคนที่เข้าใจหลักธรรมะของพระเจ้าอย่างแท้จริง
บ้านนี้คงจะดุหลานไปแล้ว พี่อ้ายส่งมาข้างหลังบ้านอย่างรอเด้อพี่อ้ายเด้อ
พวกเราทุกคนน่ะเตรียมตัวรอคอยการตายกันหรือยัง
ปวดหลัง เดินนานปวดเอ็น
ล่าสุดอาจารย์ไปบรรยายทำงานศพอาอาเขยของอาจารย์เองจู่ๆก็ตายอาจารย์ตกใจมากขับรถบิ๊กไบค์ชนคนตายแล้วตัวเองก็ตายด้วย
ขอบคุณร้อยดวงร้อยร้อยดวงตานะคะ
พอเวลาตายอาจารย์